อยากมีสุขภาพดีแข็งแรงต้องยาสมุนไพรจีนปู่เซินปู่เซินเป็นยาบำรุงร่างกายและเหมาะสำหรับท่านชายที่สมรรถภาพถดถอยปู่เซินเป็นยาสมุนไพรจีนโบราณรับประทานได้ทั้งชายหญิงเป็นยาอายุวัฒนะชะลอความเสื่อมของอวัยวะต่างๆในร่างกายบำรุงหัวใจลดระดับความดันของโลหิตซื้อทุกครั้งโปรดสังเกตของแท้จิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังได้รับทะเบียนยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาห่วงสุขภาพอยากให้ร่างกายแข็งแรงต้องยาสมุนไพรจีนปู่เซิน โรคเกาต์เป็นโรคที่สุดแสนทรมานปวดข้อปวดเข่ารูมาติซึมกระดูกงอกตามอวัยวะทุกส่วนของร่างกายถ้าเป็นโรคเกาต์ต้องบรรเทาด้วยซึงเทียซึงเทียเป็นยาบรรจุแคปซูลซึงเทียผ่านการค้นคว้ามายาวนานผลิตด้วยกรรมวิธีมาตรฐานได้รับทะเบียนยาแผนโบราณจากคณะกรรมการอาหารและยาถ้าท่านมีปัญหาเรื่องโรคเกาต์ปวดเข่าปวดข้อหรือเป็นโรคกระดูกต้องรับประทานซึงเทียซึงเทียได้ผล เป็นโรคเบาหวานทรมานร่างกายและจิตใจอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายปัสสาวะบ่อยครั้งเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนเสียเงินเสียเวลาบำบัดรักษามานานอาการก็ไม่ดีขึ้นยาลี่ผิงสิครับยาลี่ผิงเป็นยาสมุนไพรจีนแผนโบราณมีสรรพคุณบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตตับไตบำบัดโรคเบาหวานคุมน้ำตาลในกระแสเลือดยาลี่ผิงเจียวหนังเหมาะสำหรับท่านที่เป็นเบาหวานมานานปีของแท้โปรดสังเกตยาลี่ผิงเจียวหนังได้รับทะเบียนยาจากคณะกรรมการอาหารและยาโรคเบาหวานต้องยาลี่ผิงเจียวหนัง ทงลิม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 เป็นยาบรรจุแคปซูลสำหรับท่านชายสูงอายุที่มีต่อมลูกหมากโตทงลิมช่วยท่านได้ขับปัสสาวะได้ง่ายขึ้นทงลิมบรรเทาอาการต่อมลูกหมากอักเสบต่อมลูกหมากโตให้ดีขึ้นทงลิมเป็นยาสมุนไพรจีนโบราณได้รับทะเบียนยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาโปรดสังเกตของแท้ต้องจิวเจิ้งทงลิมเจียวหนังต่อมลูกหมากมีปัญหาต้องบำบัดด้วยยาทงลิม
ยากระสายเส้นโหนทศพรโอสถเป็นยาเม็ดแผนโบราณเป็นยาแก้กระษัยบรรเทาอาการปวดเมื่อยปวดข้อปวดกระดูกแก้ลมจุกเสียดปรับสมดุลภายในยาสมุนไพรไทยยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนักโหนทศพรโอสถเป็นยาเม็ดแผนโบราณสรรพคุณบรรเทาอาการริดสีดวงทวารเป็นยาระบายขับสารพิษในเลือดและร่างกายที่สำคัญได้รับทะเบียนตำรับยาแผนโบราณอย่างถูกต้องจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ปวดประจำเดือน ปัญหาทรมานใจสำหรับสุภาพสตรี ยาสตรีชนิดน้ำโหนทศพรโอสถ เป็นยาน้ำสมุนไพร ประกอบด้วยว่านชักมดลูก ฝางเสน ตังกุย และตัวยาอื่นๆ มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต ใช้แทนการอยู่ไฟ ช่วยขับน้ำคาวปลาทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งเหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่ประจำเดือนมาไม่ปกติหรือปวดเวลามีรอบเดือนที่สำคัญเป็นยาแผนโบราณต้นตำรับยาสมุนไพรไทยที่ได้รับทะเบียนตำรับยาแผนโบราณถูกต้องจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาโปรดสังเกตต้องโหนทศพรโอสถเป็นคู่กายคู่ใจของสุภาพสตรีต้องยาสตรีชนิดน้ำโหนทศพรโอสถ